ว่าที่บ้านหลังที่สองของบอลพาเที่ยว ที่นี่น้ำตกหน้าบ้านบอลพาเที่ยว บ้านน่าจะมีเกินสิบหลังเพราะถ้าเอาแบบอีอิเล็กเคขาไปหมดอะไรเงี้ยที่แบบ
อุ้ยผมมีตั้งห้าหกสิบหลังพี่บอล
<laughs> ไม่ค่อยจะขิงเลยนะ
กะว่าถ้ามีสงครามโลกครั้งที่สามอ่ะ
อืม
ต้องรอด
ต้องรอดนะ อ่ะสวัสดีนะ หลังจากไปตะลุยนะทริปข้างรักกันที่มาเลเซียกับหวานใจนะฮะตอนนี้เราก็กลับมาเที่ยวที่ประเทศไทยกันต่อนะแต่ขอพักทริปทั่วไทยไว้ก่อนนะตอนนี้นะฮะขอกลับไปเยี่ยมบ้านบอลนะที่กาญจนบุรีนะคืออยากจะให้ทุกคนได้เห็นการเติบโตของผู้ชายคนหนึ่งที่ลาออกมาจากงานนะเมื่อเจ็ดปีก่อนจนสุดท้ายตอนนี้มีบ้านริมแม่น้ำแควนะฮะที่ต่อไปเราจะเปิดเป็นลานกางเต็นท์นะให้ทุกคนได้เข้าไปชิลๆนะแต่นอกเหนือจากบ้านริมแม่น้ำแควบอลยังมีบ้านนะฮะเรียกว่าเป็นว่าที่บ้านดีกว่าอยู่บนเขาอยู่ที่อำเภอไทรโยคเช่นกันนะอันนี้ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเดี๋ยวมาดูกันนะว่าว่าที่บ้านทั้งสองหลังของบอลเนี่ยอีกหลังหนึ่งคือซื้อไว้แล้วส่วนอีกหลังหนึ่งนะจะเป็นยังไงอยู่บนเขาด้วยวิวดีมากเลยฮะแล้วก็พาไปรู้จักสหายของเราอีกคนหนึ่งนะที่ทำให้เราได้บ้านทั้งสองหลังนะจะเป็นใครแล้วก็ในรายละเอียดที่นี้จะมีอะไรบ้างไปฮะลุยกันสู่จังหวัดกาญจนบุรี อ่ะเก้าห้าเต็มถังครับผมอ่ะครับทุกคนนะก่อนที่จะไปเดินทางกันต่อแวะมาเติมน้ำมันนะให้เจ้าเว็บบักอื่นนะซึ่งตอนนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นนะสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยสมัครนี่เลยฮะบัตร Blue Card นะครับตอนนี้นะฮะมีโปรโมชั่นที่สุดคุ้มมากนะครับสามารถเข้าไปสมัครไม่ว่าจะสมัครนะฮะที่ พี ที ที Station หรือว่าเข้าไปสมัครที่เว็บไซต์ออนไลน์ก็ได้นะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที บลูการ์ด ดอท คอม นะฮะหลังจากนั้นนะครับรอประมาณสามวันจะมี เอส เอ็ม เอส นะครับส่งเข้ามาที่มือถือนะครับ เอส เอ็ม เอส ตรงนั้นนะครับเป็นโค้ดส่วนลดสามารถเอาไปเป็นส่วนลดได้นะฮะแต่จะมีที่ไหนกันบ้างร้านอะไรกันบ้างเดี๋ยวพามาดูฮะ อ่าตอนนี้ผมเพิ่งสมัครบัตร Blue Card
ครับตอนนี้โปรโมชั่นสำหรับ Blue Card ก็คือเมื่อซื้อ Tender Wrap หนึ่งชิ้นจะฟรีไก่ไม่มีกระดูกหนึ่งชิ้นเลยครับคุณลูกค้า
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับตอนนี้
เอา spicy มันกุ้งด้วยหิวมากตอนนี้
ได้ครับ
อ่าอย่างละชิ้นนะฮะอันนี้โค้ดส่วนลดครับผมอ่ะก็นี่แหละฮะใช้ง่ายๆนะฮะทุกคนหลังจากที่เราได้รับ เอส เอ็ม เอส นะฮะก็กดเข้าไปที่ เอส เอ็ม เอส ของ Blue Card นะฮะที่เป็นโค้ดส่วนลดนะครับเขาก็จะมีให้เลือกนะห้ารายการนะไม่ว่าจะเอาไปใช้ที่คาเฟ่อเมซอนนะครับฟิตออโต้นะฮะหรือว่าร้านคามุนะที่เป็นชานมไข่มุกนะหรือโอกระจูก็ได้แต่ว่าตอนนี้เราขอใช้ไก่ทอดเท็กซัสก่อนแล้วกันฮะมาแล้วหิวนะทุกคนเพิ่งได้กดอัดนะลืมไปยังไม่ได้กดอัดนะคือเราก็จะได้ไก่แบบไม่มีกระดูกนะฟรีๆไปเลยนะคือโคตรคุ้มนะฮะแค่สมัครบัตร Blue Card นะครับอืม Tender Wrap นี่จะเหมือนกับคาบับอ่ะนะที่มีแป้งนะครับแล้วก็มีเนื้อไก่ทอดด้านในนะ แต่ที่ชอบนะฮะอันนี้เลยนะเป็นไก่ทอดนะฮะซอสมะขามรสชาติอร่อยเปรี้ยวกำลังดีแล้วอันนี้นะฮะเป็นเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะฮะทุกคน ไก่ทอดสไปซี่มันกุ้งนะฮะ หนังกรอบรสเผ็ดเนื้อนิ่มมานี้ครับทุกคนเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราไปดูกันต่อ ใครมีรถยนต์ก็แวะมาใช้บริการที่นี่ได้นะส่วนเรามอเตอร์ไซค์ไปกันต่อรวดเร็วสู่กาญจนบุรีวู้ฮู้ อ่าครับทุกคนฮะใกล้จะถึงเมืองกาญจนบุรีแล้วนะแต่ว่าฟ้าฝนนะฮะหล่นลงมาต้อนรับเลยนะครับตอนนี้ฮะฝนตกแล้วนะทุกคน โอเคครับทุกคน เราก็ ตะลุยนะ ฝ่าฝนกันมานะฮะจนตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะฮะแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคนที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักซึ่งมาไม่ยากเลยฮะใจกลางเมืองแบบเด๊ะๆเลยฮะนี่เลยครับที่อยู่ด้านหลังบอลนะก็คือสกายวอล์กนะฮะที่เป็นทางเดินกระจกนะยาวมากนะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรกันเลยทีเดียวนะนู่นฮะอยู่บนเสาสูงๆเนี่ยครับสิบกว่าต้นเลยนะฮะแล้วก็ทางเดินเนี่ยสวยมากติดริมแม่น้ำแควใหญ่นะซึ่งตรงจุดนี้นะครับทุกคนจะเป็นจุดที่แม่น้ำสามสายมาบรรจบพบกันก็คือตรงนี้แม่น้ำแควใหญ่นะครับแล้วก็แม่น้ำแควน้อยแล้วก็แม่น้ำกลองนะที่จะไหลผ่านราชบุรีไปทางนู้นนะฮะวิวทิวทัศน์สวยงามมากทีเดียวครับทุกคนเนี่ยฮะถ้าขึ้นไปข้างบนได้นะเราจะเห็นวิวเขาไกลๆก็จะเห็นพระขาวนะครับอยู่บนภูเขาสวยงามมากตรงนี้เนี่ยก็จะมีแพนะครับให้เราได้นั่งล่องเรือล่องแพนะครับร้านอาหารเยอะแยะมากมายแต่น่าเสียดายนะครับตอนนี้บอลมาเนี่ยครับต้นเดือนกันยายังไม่เปิดนะแต่ตอนนี้เอาเป็นว่าเรามาทำภารกิจหลักของเรากันต่อนั่นก็คือไปชมบ้านนะฮะว่าที่บ้านแห่งที่สองของบอลนะอยู่บนเขาในอำเภอไทรโยคจะสวยงามแค่ไหนไปฮะไปลุยกันชวาบนะฮะวาร์ปจากสกายวอล์กนะฮะตอนนี้เรามาอยู่ที่แมคโครกาญจนบุรีนะมาซื้อวัตถุดิบนะครับไปให้แขกรับเชิญในคลิปนี้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมนะเป็นแขกของเขามากกว่านะเขารออยู่ที่บ้านแล้วนะไปลุยกันต่อครับอำเภอไทรโยคอีกประมาณหกสิบกิโลเมตร ครับทุกคนนะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเขตอำเภอไทรโยคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เลี้ยวออกจากถนนหลักไปสิบกิโลเมตรนะนู้นนะฮะทุกคนเข้าไปสู่ขุนเขานะเป็นบ้านลับมากๆนะฮะก็จะต้องปัก จี พี เอส เท่านั้นนะฮะ
Our bodies move to the groove and the light that flickers.
We get lost in the crowd, it's getting thicker.
สวัสดีครับ เอ้พนักงานต้อนรับครับทุกคนโอ้ยน่ารักจังเลย ไงเจ้าอิกกี้ มา จำลุงได้ไหม นี่นะฮะอยู่ในป่าในเขานะฮะใช้โซลาร์เซลล์นะฮะมีบ่อน้ำเล็กๆกันนะฮะอ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงว่าที่บ้านหลังที่สองของบอลพาเที่ยวนะมันมีที่มาที่ไปครับทุกคนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะแต่จริงๆบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านจริงๆนี่ฮะคุณเตอร์เอออ่ะซื้อ
สวัสดีครับ
ซื้อเสบียงมาให้
ได้ครับ ขอบคุณครับพี่บอล
ทุกคนฮะถึง
อันนี้เดี๋ยวทำอาหารญี่ปุ่นให้
อ่านี่ฮะ
ข้าวหน้าปลาดิบฮะ
หนุ่มโสดนะฮะหน้าตาดีนะฮะนักธุรกิจคือจะบอกว่าคุณเตอร์เนี่ยมีบ้านเยอะมากนะบ้านยันที่เกาะภูเก็ตก็มีนะแต่ชอบมาอยู่ในป่าในเขานะคุณน่ะ
หลังนี้ติด top top สามเลยแหละ
อ่าฮะบ้านน่าจะมีเกินสิบหลังเพราะถ้าเอาแบบอีอิเล็กเคขาไปหมดอะไรเงี้ยหมายถึงว่าที่แบบ
อุ้ยผมมีตั้งห้าหกสิบหลังพี่บอล
<laughs> ไม่ค่อยจะขิงเลยนะจริงเพราะว่าเนี่ยฮะบ้านของเขาเนี่ยก็คืองานอดิเรกนะในการสะสมบ้านส่วนใหญ่จะเป็นบ้านเก่านะหรือถ้าสร้างมามันก็ต้องมีเอกลักษณ์เนี่ยฮะตรงนี้เดี๋ยวเอาเป็นว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณเตอร์เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่เคยรู้จักแล้วก็ถามว่าเอ้ยทำไมเราถึงกล้าเคลมว่าตรงนี้จะเป็นว่าที่บ้านหลังที่สองของบอลพาเที่ยวนะโอ้โหอยู่ในป่าในเขาแล้วก็สวยงามมากนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าตามนี้ตอนนี้เริ่มหิวแล้วครับหกโมงเย็นแล้วเดี๋ยวเราอ่าไปดูว่าช่วยคุณเตอร์เขาทำอะไรได้บ้างนะแล้วเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตกันนะ
ทำน้ำเกรวี่ครับ เอาไว้ราดสเต็ก
โอ้โหมื้อนี้อร่อยแน่เลยครับทุกคน อ่าอุ้ยร้อนๆเลยฮะส่วนนุ่นแผนกปิ้งย่างนะทุกคนพี่เกียรติเนี่ยฮะเมนูหลักเนื้อลิปอายสเต็กคุณเตอร์หมักเองโดยสูตรเฉพาะ
มันเป็น medium well แหละ แต่ก็ยังโอเคอยู่ ประมาณ medium medium well เนี่ย เนื้อชิ้นมันบางเนาะ ด้วยเหตุผลว่าห้างเขาขายแบบนี้ อืม
เดี๋ยว
เอาชิ้นนี้ อืม
เป็นไงบ้าง ฮะ
<laughs> ชีวิตบ้านนอกสมัยนี้มันก็พอใช้ได้นะ
โอ้โหชีวิตบ้านนอกบ้านนอกคุณเล่นเนื้อลิปอายเลยนะ เนื้อแบบนิ่มมากนะทุกคนยังเห็นความสีแดงแล้วก็เนี่ยน้ำกีวีสูตรคุณเตอร์นะ
อืม ไม่อ่อน
เนื้อนิ่มมากครับทุกคนบรรยากาศประมาณนี้นะทุกคนในรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันทำความรู้จักกันนะฮะก็โม้กันซะดึกดื่นเลยนะนั่งผิงไฟอยู่ข้างนอกนะฮะ กับอาหารมื้อค่ำแสนอร่อยนะแล้วก็เนี่ยฮะทุกคนด้านในบ้านนะ คือสวยมากฮะแล้วก็ จริงๆตั้งใจจะกางเต็นท์นะแต่ว่าเพื่อนเราเขาจัดห้องไว้ให้แล้ว นี่เห็นบ้านข้างนอกนี่เหมือนหลังเล็กนะไปดูได้ปะ
นี่ก็สวยนะ ได้
<laughs> อ่าบุกบุกบุก
ที่นอนมันก็ไม่ได้จัด
อ่านี่ฮะบ้านน้อยนะห้องก็ไม่ได้ใหญ่แต่ก็สะดวกสบายพอสมควรนะฮะส่วนอันนี้ก็คือห้องเราเห็นข้างนอกมันเป็นบ้านห้องเล็กๆนะแต่ว่ามีสองห้องนอนนะ นี่ฮะเราก็จะนอนที่นี่นะคืนนี้เป็นห้องใต้หลังคาอ่ะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำความรู้จักชายหนุ่มคนนี้กันต่อสำหรับคืนนี้ Good night นะฮะราตรีสวัสดิ์ อ่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะทุกคน เฮ้ยเช้านี้อากาศเย็นสบายมากเลยนะ ข้างในเหมือนแบบเหมือนเปิดแอร์ไว้เลยอ่ะ
อ่าใช่ อยู่บนที่สูงหน่อยก็อย่างนี้แหละ ยิ่งสูงมันก็ยิ่งหนาว
อ่า ทุกคนฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปยังบ้านของบอลที่ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะ ที่อยู่ริมแม่น้ำแควนะครับอ่าตรงนั้นจะเป็นลานกางเต็นท์นะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นว่าที่บ้านหลังที่สองของเรานะ เพราะคุณสัญญากับผมไว้แล้วนะว่าผมมาปลูกบ้านตรงนี้ได้เลยคุณให้หนึ่งแปลงที่มาปลูกบ้านตรงนี้
อืม เอาเอาตรงไหนเลือกเลย
<laughs> อันนี้
ไม่คิดมาก
เฮ้ยเราก็อยากมีบ้านบนเขาไง แล้วคุณเตอร์ก็บอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันก็ยังพอมีพื้นที่อยู่ ขึ้นบ้านได้สักเล็กๆหนึ่งสักหลังหนึ่งมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะฮะให้มาอยู่
เอาไว้แก้เบื่อพี่
อ่าสัมผัสความเย็นบนภูเขาคุณเตอร์เนี่ยครับเขาเป็นคนที่ขายบ้านริมแม่น้ำให้ผมนะเขาก็จะมีอีกหลังนึงแล้วเขาก็แบ่งมาขายให้ผมนะคือเขาเนี่ยอ่าชอบงานทางด้านศิลปะเกี่ยวกับโครงสร้างสถาปัตย์นะฮะบ้านเก่าๆบ้านสวยหรือแม้แต่กระทั่งออกแบบบ้านอันใหม่เช่นตรงนี้นะฮะให้ดูมีเอกลักษณ์นะครับให้เข้ากับพื้นที่นะซึ่งอันเนี้ยก็เรียกว่าเป็นงานอดิเรกเป็นของสะสมหรือ
มันเป็นสิ่งที่ผมชอบทำอะทำแล้วมีความสุข enjoy กับมัน
มีบ้านอยู่กี่หลังทุกวันนี้
โหตอบยากพี่ พี่ต้องแบ่งก่อนว่ามันคือบ้านที่ใช้เองหรือว่าหรือว่ามันเป็นบ้านแบบปล่อยเช่าหรือว่าอาคารพาณิชย์อะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอ่า
ถ้าใช้เองจริงๆก็ประมาณยี่สิบ
<laughs> ยี่สิบหลังที่ไปอยู่ไปนู่นไปนี่ไปดื่มด่ำ
แล้ว อ่า ใช่ครับ
บ้านทุกหลังเนี่ยที่ซื้อมาจะต้องมีเอกลักษณ์
ใช่
คือเขาเสพงานศิลป์นะฮะแล้วบ้านเนี่ยคือไม่ได้อยู่ๆเขาไปซื้อที่ดินเปล่าแล้วสร้างให้หรูหราให้ดูไฮโซยกตัวอย่างเช่นบ้านที่เชียงรายแต่ว่าบ้านหลังนี้มันจะไม่ใช่แนวแนวอนุรักษ์แล้วอันนี้คือสร้างมาใหม่หมดเลย
ไม่หลังที่ไซโยกเนี่ยมันเป็นหลังสร้างใหม่แต่เราได้แรงบันดาลใจมาจาก landscape โดยรอบสถานที่
อ่า อ่าฮะ
สภาพภูมิอากาศ
ก็เลยสร้างให้มันให้มันเหมือนเป็นบ้านทรงยุโรป
อ่า
ก็ด้วยความที่ว่าอ่า part หนึ่งก็ยังต้องทำงานเพื่อหาเงินตามวิถีชีวิตของคนปกติเลยแหละอ่าแต่อีกอันหนึ่งก็อยากจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมีบ้านสักหลังหนึ่งนะแล้วก็ปลูกนู่นนี่นั่นกินเองไปฮะไปดูสวนฝั่งนู้นกันฮะนี่คืออยู่ตรงนี้คือผลิตทุกอย่างแม้กระทั่งกระแสไฟฟ้า
อ่า อ่า เรา zero carbon พี่
อ๋อเนี่ยรักโลกนะแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำกักตุนน้ำไว้ยามหน้าฝนนะไว้ทำเกษตรใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ตรงตรงนี้มันเป็นสวนประดับเนาะ
อ่าอันนี้มันก็จะให้
ใช่
feel เหมือนกับอยู่เมืองนอกนิดนึง
คือสวนสามใบมันเป็นตัวพิสูจว่าอากาศคุณมันเป็นอากาศเย็นไงเออเพราะว่าไม่งั้นมันจะโตไม่ได้มันตายทันทีนี่ก็สิบกว่าปีแล้วสวยแล้วนี่
เย็นๆอ่าอ่า อ่าเนี่ยฮะ อ่า โอ้โหเนี่ยความสุขเขาละ <laughs> นี่เขาเขาดีไซน์เขาปลูกของเขาเองเขารู้เรื่องพันไม้เยอะด้วยทำอาหารเก่งเป็นนักลงทุนรู้เรื่องพันไม้งานสถาปัตย์แล้วก็นี่อะไรฮะเนี่ยเนี่ยเป็นลูกเป็นลูก
นี่นี่เลมอนก็นี่นี่เลมอนเลมอน
อ่าอันนี้นะ
อันนี้เกือบได้ละแล้วพี่พี่ลองดมดูฟินสุด
อ่าอ่า โอ้ยเออมันเป็นเป็นกลิ่นเปลือกส้มนะ
ใช่
ก็คือมีปลูกอะไรบ้างฮะเนี่ยตรงเนี้ย
นี่สะเดาครับ
อ๋อฮะ
ชมพู่ขนุน
อ่า
มะปรางมะแขวนมะแขวน
อ่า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 
มะแขวนนี้เอาไว้ทำลาบ
มะแขวนนะฮะไว้ใส่ในไก่ทอดเนี่ยมันจะดับกลิ่นคาวได้ดีมากนะ
อ่าใช่ครับทุเรียนทุเรียนลองปลูกองุ่นบราซิล
ก็ประมาณนี้นะฮะก็นี่ก็คืออีกอีกหนึ่งวิถีชีวิตนะฮะซึ่งตรงนี้ฮะนะฮะตรงไกลๆนะก็จะมีอ่าสำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์แล้วก็นี่บ้านเพื่อนบ้านก็อยู่
อ่าก็จะมีตรงนี้ก็เป็นชุมชนเล็กๆนะฮะประมาณยี่สิบกว่าหลังคาเรือนนะฮะแล้วก็ทำการเกษตรกัน นะฮะซึ่งของเตอร์ก็มีพื้นที่แปลงเกษตรเล็กๆของตัวเองนะฮะก็ประมาณสิบไร่ยี่สิบไร่ประมาณนี้เท่าที่เราเห็นก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าออกแบบมาเพื่อให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่บนนี้ได้โดยพึ่งพาด้านนอกให้น้อยที่สุดแม้ว่าจะมีตังค์ซื้อก็ตามแต่แบบนี้ได้ความสุขกว่า
มันมันไม่ฟินพี่อะไรที่เราปลูกเองกินเองมันฟินกะว่าถ้ามีสงครามโลกครั้งที่สามอ่ะ
อืม
ต้องรอด
ต้องรอดนะอ่ะไว้เดี๋ยวค่อยตามมาดูนะชีวิตของสหายคนนี้ของเราที่คงจะต้องรู้จักกันไปตลอดชีวิตยันแก่เพราะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาปลูกบ้านหลังเล็กๆหลังน้อยไว้พักผ่อนนะฮะแล้วก็มาช่วยเขาทำสวนทำเกษตรที่นี่แต่ก่อนอื่นตรงนี้ก็เริ่มหิวแล้วเดี๋ยวรู้สึกมีมื้อพิเศษด้วย
<laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำข้าวหน้าปลาแซลมอนให้
อ่าฮะวัตถุดิบที่เราซื้อมาเมื่อวานนะบอลไม่ใช่แนวนี้นะทุกคนเราปกติเน้นปลาร้านะเน้นบูดูนะฮะมันก็ต้องมีผสมผสานเมื่อวานเนี่ยเราสเต็กแนวยุโรปไปแล้ว
อ่า คือคือเราก็ปลูกทุกอย่างบนโลกไม่ได้หรอกจริงๆแล้วมันก็ต้องมีนั่นมาบ้าง
ใช่ใช่ อ่าเมื่อวานก็เป็นแนวสเต็กนะทำน้ำกิวี่แล้ววันนี้ก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่น
อืม
นี่ทุกคน
นี่
อืม
นี่ไม่ใช่แบบหั่น เขียมๆบางๆเหมือนตามร้านอาหารที่เขาต้องประหยัดต้นทุนเนาะ
อืมมันนุ่มดีเนาะ
นี่แล้วก็ อืม
เฮ้ยอร่อยคุณอร่อยจริงเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายเนี่ยก็กลับมาตรงที่ว่าพยายามที่จะอ่าปลูกที่จะทำที่จะสร้างเองให้ได้มากที่สุด
ใช่แต่เราก็
อ่าแต่พวกนี้บางทีมันก็ต้องเป็นส่วนเสริมเพื่อเป็นรสชาติของชีวิตที่มันเติมเข้ามา
อืม เราเราทำเราเลี้ยงทุกอย่างปลูกทุกอย่างบนโลกมันก็เป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวกินเผื่อนะทุกคน นะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะเป็นผู้ชายที่น่าสนใจมากๆนะด้วยแนวความคิดนะซึ่งตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าใครมีบ้านเก่านะบ้านโบราณที่มีลายฉลุมีเอกลักษณ์ความเป็นไทยหรืออะไรเงี้ยอาจจะสมัยรห้ารหกเนี่ยคือควรจะเก็บรักษาไว้ไม่ควรจะปล่อยให้ผุพังก็ติดต่อเตอร์ได้
คือคือผมชอบอยู่แล้วงานอนุรักษ์สถาปัตยกรรมโบราณอะไรเงี้ย
อ่าฮะซึ่งมันเป็นความชอบของเขาอะที่ได้รักษาบ้านที่เก่าๆเนี่ยให้มันยังคงอยู่แล้วก็ปรับสภาพให้มันดีขึ้นส่งต่อมาให้เตอร์ได้นะฮะถ้าหากใครจะขาย
ยินดีอ่าเรายินดีรับดูแลต่อ
นะมีบ้านแล้วคิดว่าเฮ้ยมันผุพังไปตามกาลเวลาเนี่ยซึ่งศิลปะพวกนี้มันน่าสนใจนะน่าเสียดายด้วยถ้าหากจะปล่อยให้มอดมันกิน
คือ ใช่คือคือผมอ่ะเอามาเนี่ยผมเอ่อผมรับต่อมาเนี่ยผมก็ไม่ได้เอาแบบไปขายทำกำไรอะไรนะส่วนใหญ่ผมก็จะเอามาอนุรักษ์ต่อเลยให้เลยเออ
อ่าอ่า อ่าเอามาดูแลนู่นนี่นั่น
คุณอยากกลับมาเยี่ยมบ้านเดิมที่คุณมีแบบความผูกพันเนี่ยผมก็ยินดีให้เข้ามา
อ่าฮะประมาณนั้นแต่วันนี้ยังไงขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะแล้วเดี๋ยวไว้ <laughs> ครับผมเดี๋ยวไปดูบ้านเต้ยอีกหลังหนึ่งที่ริมแม่น้ำนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีสองหลังเขาแบ่งมาขายเราหลังหนึ่งที่จะทำเป็นลานกางเต็นท์โอเคครับเราลงเขาไปลุยกันต่อ
อ่า
ครับครับผมครับ โอ้โหลงเขามาก็แดดเปรี้ยงนะอย่างร้อนนะทุกคนเดี๋ยวแวะไปหาเครื่องดื่มเย็นๆกินที่คาเฟ่อเมซอนนะอยู่ข้างหน้านี่เองครับไม่ไกล อ่าเอาโยเกิร์ตสมูทตี้สตรอเบอรี่แก้วหนึ่งฮะที่มีส่วนลดด้วยนี่สิบบาท
ค่ะเหลือห้าสิบบาทนะคะ
ได้ครับ เย็นสดชื่นสะใจมากนะ แล้วยังได้รับส่วนลดฟรีไปอีกถึง สิบ บาทนะ คุ้มค่ามากๆนะ กับการสมัครบัตร Blue Card นะ สิทธิพิเศษส่วนลดแบบเยอะแยะมากมายและสมัครฟรีด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Texas Chicken นะ หรือว่าคาเฟ่อเมซอนแต่ถ้าใครเป็นสายชานมไข่มุกนะ ที่ร้านคามุที่มีมากกว่า ห้าสิบ สาขาเนี่ยก็ได้รับส่วนลดไป สิบ บาทเช่นกันนะเนี่ยฮะผ่าน เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาที่มือถือนะครับหรือว่าถ้าใครชอบสเต็กนะอยากกินผักสดๆนะร้านโอกระจูเนี่ยอันนี้ดังมากนะ คุณภาพดีมากนะเขาให้น้ำแร่หมักผลไม้นะฟรีไปอีกหนึ่งเหยือกเลยทีเดียวนะมูลค่า เจ็ดสิบห้า บาทนะแต่ถ้าใครช่วงนี้นะครับจะเอาน้ำมันเครื่องไปเปลี่ยนนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการยานยนต์นะฟิตออโต้ของ พี ที ที Station นะครับก็จะได้รับสิทธิ์ส่วนลด on top ไปอีก หนึ่งร้อย บาทเลยเช่นกันนะฮะในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบบสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุ้มกันจริงๆนะยังไงลองไปสมัครดูนะครับสำหรับ Blue Card นะฮะ ร่มรื่นมากนะทุกคนน้ำตกไทรโยคน้อยน้ำเยอะใช้ได้เลยอะเนี่ยทุกคนบันไดน้ำตกนะฮะ ไปครับไปรับความสดชื่นกัน ก็ประมาณนี้นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำตกที่อยู่ใกล้บ้านบอลนะห่างไปไม่ไกลนะอยู่ถนนเส้นหลักเลยเดี๋ยวเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปอีกประมาณ ยี่สิบ กิโลนะแล้วก็เลี้ยวเข้าไปหน่อยนึงก็ถึงบ้านบอลเองซึ่งที่เรียกว่าเสมือนน้ำตกหน้าบ้านนะก็คือผ่านไปผ่านมาบ้านบอลเนี่ยแวะตรงนี้ได้อ่ะตามนั้นฮะเดี๋ยวเราเดินทางไปที่บ้านกันนะ
The sun's going down
ทางเข้าบ้านบอลฮะร่มรื่นมากครับทุกคน
the crowd, feeling alive. I love being by your side, it makes me shine. We got one summer, so let's make it count. You make me feel like everything's alright. Let's dance our problems away in the night. Love being right next to you.
บ้านทำเลอยู่ในป่าแล้วนะเราก็ต้องบุกป่าเข้าบ้านเราด้วยนะโอ้โหรกมากอ่ะ อ่ะตายแล้วทุกคน <laughs> ไม่ได้มานานแล้วไฟไม่ติดแล้วนะไอตัวเครื่องโซลาร์เซลล์เราน่าจะเสียน่าจะมีปัญหานะเพราะว่ามันนิ่งนิ่งเงียบเลยเนี่ยเดี๋ยวผมพาทัวร์พรุ่งนี้นะตอนนี้มันก็เย็นมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามากางเต็นท์นอนตรงนี้ดีกว่าน่าจะสบายนะมันอยู่ใต้หลังคานะตรงนี้ก็เป็นระเบียงนะทุกคนแล้วก็เห็นเนี่ยฮะแม่น้ำแควน้อยเป็นวิวอยู่ด้านล่างนะแล้วก็บ้านคุณเตอร์เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันนะติดๆกันที่เห็นสองหลังเนี่ยฮะเนี่ยฮะบ้านคุณเตอร์อยู่ฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ถ้ากลางคืนนะถ้าฟ้าเปิดทางช้างเผือกสวยมากๆนะเอาเป็นว่าตามนี้ครับทุกคนวันนี้เราซื้อข้าวมาแล้วนะข้าวกล่องก็เดี๋ยวเรากางเต็นท์ตรงนี้นะฮะกินข้าวนะครับแล้วก็ไปอาบน้ำนะฮะบ้านคุณเตอร์ตรงนี้อาบได้นะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะฮะบ๊ายบายนะฮะ good night เลยแล้วกันครับผมบ๊ายบายฮะ
You make me feel like everything's alright. Let's dance our problems Away in the night. Love being right next to you.
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะ เช้านี้เป็นเช้าที่สดชื่นมากๆนะเนี่ยฮะยอดปลายภูเขานะก็มีหมอกนะฮะลอยโอบล้อมขุนเขานะช่วงนี้หน้าฝนนะฮะวัชพืชต่างๆเนี่ยฮะคือเติบโตเร็วมากนะเพราะว่าที่นี่ฮะอุดมสมบูรณ์นะเพราะว่าอยู่เข้ามาลึกนะในขุนเขานะครับมีวิวเขาเนี่ยครับโอบล้อมนะสามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียวนะนี่คือถางไปแล้วนะฮะรอบนึงฉะนั้นตรงนี้ก็เตียนลงมาหน่อยนึงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ดินเราสถานที่ตรงนี้กว้างเพียงพอที่จะทำเป็นลานกางเต็นท์นะฮะริมแม่น้ำเราก็จะมีศาลานะครับแล้วก็ตรงเนี้ยต้นมะขามต้นใหญ่ร่มรื่นเดี๋ยวเราจะทำที่นั่งล้อมรอบไปเลยนะฮะเนี่ยครับพื้นที่กว้างขนาดนี้เดี๋ยวเอาต้นไม้สวยๆนะฮะใหญ่ๆสูงๆมาลงไว้บางจุดนะครับจัดเป็นสวนสวยๆนะฮะให้ทุกคนได้มาถ่ายรูปมาพักผ่อนมาฟินกันแล้วเอาให้แบบเงียบสงบเพราะว่าที่นี่เนี่ยบอลจะจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวด้วยนะเราไม่อยากจะให้มาแบบพลุกพล่านใจจริงอยากจะพาเดินเข้าไปข้างในนะทุกคนแต่ว่ามันรกมากนะเอาเป็นว่าก็ดูขอบเขตบริเวณบ้านให้รู้แล้วกันว่าอ่านี่พามาชมบ้านบอลพาเที่ยวนะจากคนที่ลาออกจากงานด้วยเงิน สามหมื่น สุดท้ายก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าเราจะมีบ้านอยู่ติดริมแม่น้ำแล้วก็จะมาทำเป็นลานกางเต็นท์ให้ทุกคนได้มาฟินด้วยนะเนี่ยฮะหมุดเขตของเราก็จะสุดแค่นี้นะประมาณนั้นไปฮะไปดูบ้านคุณเตอร์ดีกว่าอ่าครับตอนนี้ต้องมุดกันหน่อยนะ <laughs> คือถ้าใครติดตามเมื่อปีที่แล้วตอนที่บอลมาซื้อบ้านหลังนี้นะฮะอ่าตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคเพิ่งโควิดใหม่ๆนะฮะบ้านก็ยังสภาพดีอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณเตอร์เขาก็เปิดเป็นที่พักนะสองหลังนะครับฉะนั้นจะเห็นว่าบ้านของบอลเนี่ยจะเป็นสไตล์รีสอร์ทนะฮะก็คือไม่มีห้องครัวนะครับมีแต่ห้องพักห้องนอนสองห้องกับห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อสวยๆนะฮะจริงๆมันเดินเชื่อมต่อกันได้หมดแล้วฮะทุกคนแต่ตอนนี้ อย่างที่เห็นนะ บ้านเรากลายเป็นป่าซะแล้วครับทุกคน ก็จะรกหน่อยบ้านคุณเตอร์ก็จะใหญ่หน่อยนะก็จะมีลักษณะสามชั้นเมื่อคืนนะฮะคุยกับคุณเตอร์ว่าเดี๋ยวเราจะ renovate นะฮะแล้วก็ทำให้สวยเลยทั้งสองหลังนะครับแล้วก็ปรับสภาพเนี่ยฮะ คือจริงๆมันจะเห็นพื้นที่ตรงนั้นนะโล่งแล้วก็ slope ลงไปนะสามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้ววิวแม่น้ำตรงนี้มันเป็นโค้งน้ำนะทุกคนเป็นโค้งน้ำที่สวยมากเนี่ยตรงนี้ก็ปิ้งหมูปิ้งอะไรกินกันได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นศาลาจริงๆสวยนะทุกคนมันจะหักไหมเนี่ยไม่ได้เดินกันมานานแล้วนะนี่ปื๊ดอย่างสวยอะทุกคนมีภูเขาอยู่ด้วยฮะปื๊ดแล้วก็เนี่ยที่เราก็จะอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวเราตัดให้เตียนนะฮะให้โล่งนะฮะ slope ทำศาลงศาลานะฮะให้ได้เห็นโค้งน้ำทั้งฝั่งนู้นทั้งฝั่งนี้นะฮะนี่แหละฮะบรรยากาศนะครับว่าที่ลานกางเต็นท์นะฮะแล้วก็ที่พักของบอลนะที่จะเปิดในอนาคตแต่ตอนนี้ขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวน่าจะพยายามเปิดให้ได้ภายในปีหน้านะฮะอาจจะกลางปีนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะก็นี่แหละฮะทั้งหมดของการเดินทางในคลิปนี้นะครับที่อยากจะให้หลายๆคนที่ติดตามนะดูการเติบโตของเส้นทางฝันของบอลตั้งแต่เจ็ดปีก่อนที่ลาออกจากงานนะด้วยเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน นะทำตามหัวใจ ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวทั่วประเทศไทยนะครับจนสุดท้ายเราก็ได้มีบ้านติดริมแม่น้ำแควนะฮะถึงแม้ว่าจะต้องหาเงินนะฮะเพื่อมาปรับปรุงพื้นที่ให้สวยๆรอต้อนรับทุกคนอยู่นะยังไงขอบคุณจากหัวใจเลยนะที่ช่วยสนับสนุนกันมานะรวมถึง Blue Card นะครับที่เป็นส่วนหนึ่งนะในการสนับสนุนความฝันนะฮะของเขาเนี่ยสิทธิพิเศษโปรโมชั่นดีๆเพียบนะครับให้เราได้เอาส่วนลดไปใช้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยและไม่ใช่เพียงแค่สิทธิพิเศษนะโค้ดดีๆทั้งห้าร้านตามที่บอกไปแค่เพียงคุณมีบัตร Blue Card นะครับก็สามารถเอาไปใช้เป็นสิทธิส่วนลดนะไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหารที่พักแล้วก็อาจจะได้ของฟรีนะครับเพียบเลยนะจากกลุ่มของ โอ อาร์ นะแล้วยังสามารถสะสมแต้มด้วยนะเป็นส่วนลดนะครับในการเติมน้ำมันนะหรือเอาไปเป็นส่วนลดในร้านค้าในเครือ โอ อาร์ ได้ด้วยนะถ้าใครยังไม่สมัครนะรีบไปสมัครได้เลยนะฮะตั้งแต่วันนี้เนี่ยไปจนถึงนะครับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมรอแค่สองวันก็จะมีโค้ดนะเพื่อให้ได้ใช้สิทธิพิเศษส่วนลดตามที่เราได้บอกไปแล้วก็เอาบัตรเนี่ยไปใช้สะสมแต้มได้เลยนะนี่แหละครับบัตร Blue Card นะฮะสิทธิประโยชน์ของเขาดีๆเพียบอ่ะยังไงทริปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฮะไว้รอติดตามการเดินทางต่อไปนะทริปต่อไปเรายังอยู่ที่กาญพาไปดูที่เที่ยวนะฮะฟินฟิน unseen นะใจกลางเขื่อนเขาแหลมส่วนตรงนั้นจะเป็นที่ไหนไว้รอชมออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่ใช้ชีวิตให้อิสระ